สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมง ของวันนี้ค่ะ เราก็จะมาปลูกผัก แปลงผักที่เอาผักคะน้าออกไป ตอนนี้ก็มีเมล็ดพันธุ์ผักเหลืออยู่ อย่างละไม่มาก เราก็จะนำมาหว่านให้หมดเลยค่ะ ผักกาดขาวกับผักกาดหอม ค่ะ คุณผู้ชมมารับชมด้วยกันค่ะ ปลูกผักไว้หน้าร้อนนะคะนี่ค่ะ ผักกาด ขาวนี่ก็จะเป็นผักกาดที่ทนกับความร้อน เมล็ดพันธุ์ก็เหลือประมาณนี้ค่ะ เราก็จะหว่านลงไปให้หมด ถ้าหากว่าไม่พอเราก็จะเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดหอมหว่านลงไปด้วยค่ะ แปลงนี้เราก็ได้ทำการผสมเอาปุ๋ยคอกนะคะ มาหว่านใส่ลงไป แล้วเราก็จะมาปลูกผักกันค่ะ ก็จะหว่านผักลงไปเลยค่ะ หว่านบางๆค่ะ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เราเหลือไม่มาก ปลูกผักกาดขาวนะคะวันนี้ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาฟางมาคลุมไว้ เพราะหน้านี้เป็นหน้าร้อนแดดจะแรงมาก เราก็ใช้ฟางคลุมหน้าดินไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมารดน้ำให้ ชุ่มเลยนะคะ คุณผู้ชม แปลงผักเราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำ ให้เปียกๆเลยค่ะ เพราะอากาศค่อนข้างที่จะแดดจัดมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าชมแล้วถ้าใครอยากจะทำแปลงผักแบบนี้ก็ทำได้เลยค่ะ ใช้ไม้มากั้นแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่มีไม้ก็ใช้อิฐบล็อกก็ได้ แปลงอิฐบล็อกก็มีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ที่ใช้อิฐบล็อก ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วรดน้ำเสร็จ เดี๋ยวจะไปรดอีกแปลงที่ทำเป็นโต๊ะปลูกนะคะ ดูเจ้าเหมียวนะคะ นอนเย็นสบายเลยค่ะ แล้วก็จะมารดน้ำแปลงนี้ด้วยค่ะ แปลงที่ทำขึ้นมาใหม่ นอนเย็นเลยค่ะ อยู่ข้างใต้ แปลงนี้ เมล็ดผักก็เริ่มงอกแล้วค่ะ เราก็จะรดน้ำให้เขาไปด้วย ผักคะน้าแปลงนี้หว่านผักคะน้าไว้ ตอนนี้เก็บเมล็ดพันธุ์ที่มีอยู่ในบ้านนะคะ มาหว่าน เมล็ดพันธุ์ถ้าเราปลูกเหลือเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ แช่ แช่ช่องที่เป็นช่องแช่ผัก แล้วก็ เอาไปแช่ไว้ พอเวลาที่เราจะนำมาปลูกนะคะ เราก็เอามาปลูกได้เลยค่ะ ค่ะ เริ่มงอกแล้วค่ะ ผักคะน้าแปลงนี้ ไปแล้วเจ้าเหมียวโดนน้ำ เดี๋ยวไปรดมะนาว ค่ะ มะนาวตอนนี้ต้องให้น้ำเยอะหน่อยค่ะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อน มะนาวต้องการน้ำมาก รดให้ชุ่มชื้นไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็รดน้ำผักเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาชมแล้ว ต้องการที่จะทำแปลงผักแบบนี้ก็ทำได้เลยนะคะ มีทั้งทำเป็นอิฐบล็อกแบบนี้ค่ะ แปลงด้านล่างนี้ก็จะใช้อิฐบล็อก ส่วนแปลงนี้เราก็ใช้อิฐบล็อกเหมือนกันแต่ทำเป็นฐานขึ้นมา เพื่อจะให้เป็นแปลงขึ้นมาสูงขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็ใช้อิฐบล็อกไม่มาก แล้วก็จะมีไม้ลวกนะคะ กั้นข้าง ส่วนแปลงนี้ก็เป็นเศษไม้ที่เหลืออยู่นำมาทำ ค่ะ ทั้งหมดก็จะมีตรงนี้ก็มีสามแปลง แล้วก็จะมีตรงที่ปลูกพริกก็จะใช้กระเบื้องนะคะ กั้น หน้าบ้านนะคะ ถ้ามีพื้นที่น้อยๆแบบนี้ ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ สะดวกในการปลูกพืชผัก สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ